เอาละคุณแคลรี่ฮะเอ่อผมได้บ่นไปแล้วนะฮะ โดยอิจฉามากเลยทีเดียว
ค่ะ
โครงการนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
อ๋อโอเคค่ะเราต้องเริ่มก่อนนะคะว่าจริงๆตัวพี่เองอะนะคะ
<coughs> ครับ
ก็ช่วยสุนัขจรจัดแมวจรจัดมานานมากแล้วประมาณสิบกว่าปี
ครับ
นะคะแล้วก็รณรงค์ให้คนที่เป็นคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องเลี้ยงอย่างรับผิดชอบนะคะไม่ทิ้ง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ทำหมันจะได้ไม่ต้องมีสุนัขหรือแมวจรจัดอยู่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองณขณะนี้นะคะ
อืมครับ
แล้วก็ทำเรื่องหาบ้านทีนี้เนี่ยก็บังเอิญมาเจอคุณสุรชัยหรือคุณปุยซึ่งเขาเป็นตากล้อง
ครับ ครับ
นะคะเขาก็รักหมาเหมือนกันแล้วเขาก็มีไอเดียว่าเอ๊ะปกติเนี่ยพี่อะทำอย่างนี้อยู่ก็ทำเอ่อถ่ายรูปหมาลงลงลงเนี่ยหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์บ้างเนชั่นบ้างอะไรต่อมีอะไรแล้วมันจะได้ผลมากไหม
อ่ะ ครับ ครับ อืม
ผมมีไอเดียว่าผมอยากจะเอาหนุ่มหล่อๆเนี่ยหุ่นเตี้ยๆเนี่ยค่ะมาถ่ายคู่มาถ่ายคู่กับสุนัขและต่างๆนะคะที่มีอยู่แต่แมวไม่ได้เพราะแมวมันไปไหนไม่สะดวกอะค่ะ
นั่นไงนั่นไง นั่นไง อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ
เขาก็เลยมีไอเดียนี้ขึ้นมาก็เลยจัดไปเลยไปส่งไปวันนั้นนะคะที่ไปถ่ายรูปกันโอ้โหก็นักเรียนทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนเนี่ยมาด้วยจิตอาสา
ครับ ครับ อันนี้ก็คือน้องๆนักเรียนทหารในร้อยจปรมีในร้อยตำรวจ
นะคะ น้องๆนักเรียนนายร้อย สี่เหล่าทัพ
อ๋อสี่เหล่าทัพเลย
สี่เหล่าทัพค่ะค่ะอืม
ตายแล้ วทั้งสี่เหล่าทัพ
ใช
ขอให้บุกตะลุยในบังเกอร์ของหนู
่
ให้หนูร้องครวญครางอย่างทุรนทุราย <laughs> โอ๊ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ค่ะ
น้องๆนักเรียนในร้อยนะฮะ ก็เรียกว่าอ่า
ค่ะ
มาแต่งชุดหล่อๆ ก็คือเป็นชุดประจำเหล่าทัพของเขาด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะใช่
อ่านะครับ
ค่ะก็น้องๆเนี่ยจะมาจากเพจนะคะชื่อว่า
ครับ หนุ่มสาวนายร้อยสอยดาว
เอ่อหนุ่มสาวนายร้อยสอยดาวใช่แล้วนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็จะเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะมีคุณหมอไทเกอร์นะคะซึ่งเป็นคนประสานงานนะคะทุกหลายคนก็เป็นหมอนะคะน่ารักทุกคนเลยแล้วก็ทุกคน้
อ่า ครับ แม่ ครับ อืม ครับ โอ
เนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้ทราบด้วยซ้ำว่าจะมาถ่ายคู่กับสุนัข
โอ้
ปรากฏว่ามาถึงก็เออดีนะโครงการดีอะค่ะเขาก็โอเคแล้วทุกคนก็อุ้มแบบไม่ได้รังเกียจอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ จริง จริง
ค่ะน่ารักมากค่ะ
เลยดูเป็นแบบว่าอบอุ่นแบบหน้าที่การงานดีมีซิกแพคแล้วยังอ่อนโยนอีก
อบอุ่น ถ่ายเฉยๆเพื่อรณรงค์ค่ะให้คนเนี่ยมารับสุนัขไปอุปการะนะคะอย่าซื้อเพราะว่ามีสุนัขและแมวเยอะมากที่โดนทิ้ง
อ๋อ ครับ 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 จรจัดอีกมากมาย อืม
ใช่นะคะแล้วต้องการบ้านที่อบอุ่นนะคะแล้วก็อย่างโครงการที่ทำอยู่ที่พี่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย pickapet for Home เนี่ยนะคะสุนัขและแมวทุกตัวที่ผ่านมือพี่ไปเนี่ยจะได้รับวัคซีนครบนะคะถ้าถ้าครบอายุนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะติดตามเรื่องทำหมันนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทุกตัวจะต้องอยู่ในสภาพที่แข็งแรงมากๆอะค่ะ
อืมเอ่อ พี่แคลรี่ดูแลให้ทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะติดต่อรับสุนัขไปเลี้ยงเนี่ยได้ที่ไหน เพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
ขอเอาตัวที่พี่นายร้อยอุ้มพาดคอเลยได้ไหมคะ
ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> อ๋อยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหม
ต้องถามนายร้อยด้วยว่าสนใจที่จะไปกับสุนัขด้วยหรือเปล่า
<laughs> เขาคงไม่ไปเพราะถ้าของเงี้ยคงกลัวนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะพร้อมนะพร้อมและอยากรับน้องหมาไปดูแลติดต่อที่ไหน
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยรับอุปการะเนี่ยนะคะมันมีเยอะเพราะทางพี่จะมีกลุ่มเพื่อนๆซึ่งช่วยสุนัขจรจัดอยู่เยอะนะคะก็สามารถติดต่อที่เพจของ
ครับ ครับ
Facebook นะคะ Pick a Pet for Home Bangkok ได้นะคะอ่าศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ครับ อ่ะ อ่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
สองหกสองแปด
สองหกสองแปดอ่ะจดไว้ผมจดไว้แล้วก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ
ค่ะ ใช่ ขอบพระคุณมากค่ะคุณโป้ง
ขอบพระคุณครับผมแล้วก็ผมจะเป็นสื่ออย่างนี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณธาริณีวิภูชนินนะฮะก็ไปดูรายละเอียดได้ที่
ค่ะ ค่ะ
Pick a Pet for Home ได้เลยนะครับ